อยากเข้าใจอริยสัจสี่ครับผม
อริยสัจสี่ เกิดอยู่ เกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ นะ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปัปภวะเกิดหมดนะ การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์ <coughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิด คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุก ทุกในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์ อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งเขาส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับ เพราะเขาคิดว่า ทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคน เนี่ยนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธวจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลย นะ พระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด หนังสือก็เป็นทุกข์ อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์ นะ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมก็เป็นทุกข์ สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะ ทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหม อ่า ความทุกข์ก็เป็นทุกข์ มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอก เวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนามีสามอาการสุขทุกข์อุเบกขา สุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ ทุกข์ก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์เห็นนะ นี่คือ ทุกข์หรือทุกขังหรือนิโรธ เข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตก แก้วบินแก้วล้าวนี่อนิจจัง แก้วแตกคือนิโรธดับ นะ สุขย่อมเกิดขึ้นมาในสุขสมุทัย สุขหายไปสุขนิโรธ มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอนาคตก็หายไปอย่างนี้ นะ ผู้ใดเข้าไปเห็น นะมรรคมีองค์แปด หรือเข้าไปเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากขันธ์ห้า นั่นเรียกว่ามรรควิธีเขากำลังเจริญมรรค การที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันธ์ห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับ นั่นคือเขากำลังเจริญมรรคแล้ว มรรคข้อไหนข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ เรากำลังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมรรคในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า เมื่อเธอเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ย สัมมาวายามะก็เกิดขึ้น ความเพียรถูกแล้ว ที่มาเห็น ตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ <coughs> ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะ ได้สัมมาสติ เป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้ สัมมาสติข้อที่สี่ไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะอืม สติถูก สมาธิถูกทำลงที่จิต ได้สัมมาสังกัปปะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้ นะมรรคเกิดขึ้นห้าองค์พร้อมๆกัน นี่ การเชื่อมโยงของมรรคเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมา สมาธิอันมีบริขารเจ็ด นะ นั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกคนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดา นะผู้เจ้าอธิบายละเอียดมาก แต่ข้อมูลมันอยู่ในเล่มหนาขนาดนี้โยม หน้าที่โยมคือต้องสั่งสมสุตตะให้มาก แต่มันคือข้อมูลตรงข้อมูลจริง โยมอ่านไปวันละหน้าก็ได้อาตมาไม่เคย ไม่เคย อยากจะสงสัยว่ามันเล่มใหญ่ เพราะว่าหนังสือสาวกเล่มใหญ่ก็มี ไม่เห็นแปลกใช่ไหม ไม่เคยกังวลเรื่องความหนา นะแล้วไม่เคยกังวลเรื่องอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ก็ไม่รู้โยม ไม่รู้ก็เอาเท่าที่รู้โยมรู้แค่ไหนเอาแค่นั้น เพราะนี่คือภูมิปัญญาทั้งชีวิตของพระพุทธเจ้าโยมรู้หมดก็เป็นพระพุทธเจ้าซะเองใช่ไหมโยมไม่รู้บ้างอะถูกแล้วใช่ไหมเมื่อไม่รู้บ้างเนี่ยโยมค่อยๆอ่านไป นะ คำศาสดาเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์โยมจะสังเกตเห็นว่าคำสมบูรณ์นั้นเป็นยังไงมันมีคำตอบในนี้เสร็จ นะ โยมอ่านไป พุทธเจ้าบอกให้ปล่อยวาง ขันธ์ห้า นะ แล้วขันธ์ห้าคืออะไร โยมว่าอ่านไปอีกสองเดือนสามเดือนอาจจะเจออ๋อขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เอ๊ะแล้วสัญญาคืออะไร โยมก็อ่านไปอ่านไปอีกเดือนหนึ่งอาจจะเจอสัญญาคือความจำได้ไม่รู้รูปหมายถึงกริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหาย มีหมด นะแต่ไม่มีใครมาเรียงลำดับความไม่รู้ของโยมให้โยมรู้ไปตามลำดับเพราะแต่ละคนรู้ไม่เท่ากัน ไม่รู้ไม่เท่ากัน ใช่ไหม เขาเรียงตามหมวดธรรมเวลาเขารวบรวมหนังสือเนี่ย ถ้าโยมเป็นคนรวบรวมคำสอนพระศาสดาซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในภูมิความรู้ของแต่ละคนเนี่ย ถ้าโยมเป็นพระมหากัสสปะรวมพระอรหันต์ได้ห้าร้อยเอ้าต่างคนต่างพูดมาสิจำอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้าง โยมจะรวมยังไงอะ รวมหมวดธรรมให้เป็นหมวดหมู่ยังไง ใช่ไหม รวมตามความง่ายยากของคนความรู้สึกคนนี้เหรอของคนนี้เหรอไม่ใช่ โยมก็ต้องรวมตามหลักเช่นท่านพุทธทาสก็รวมตามหลักอริยสัจสี่ พระศาสดาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ รวมมาไว้ หนึ่งเล่มทุกข์สมุทัยนิโรธนี่ สามอริยสัจอยู่ในเล่มนี้ นะ ส่วนมรรควิธีมีจำนวนมากก็แยกไปอีกหนึ่งเล่ม นะมีมาก นะ แบ่งอย่างนี้ นะ เรื่องปฏิจจสุบาท รวมไปเลยอีกเล่มหนึ่งมีเยอะมาก อีกหนึ่งเล่ม นี่เรียงตามหมวดธรรม เพราะไม่รู้จะเรียงยังไงนะ อาตมาก็ ตรวจทานตรงนี้ใหม่โดยใช้คอมพิวเตอร์ นะเพราะแต่ก่อนตอนสมัยท่านทำยี่สิบสองปีใช้เวลาทำไม่มีคอมพิวเตอร์ อาจจะตกหล่นพระสูตรอะไรบ้างคณะสงฆ์เราก็เคลียร์กันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อความถูกต้อง แล้วก็ แยกแยะตามหมวดธรรมอย่างนี้ อามานี่ เล่มย่อยๆแบบนี้ เพื่อลงลงลึกลงไปอีกแจกแจงตามหมวดธรรมเช่นอยากเป็นโสดาบันก็เอาตรงนี้ มรรควิธีที่ง่ายอย่างนี้ รวมพุทธวจนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา สำหรับผู้ใหม่นะสองเล่มนี้ ฆราวาสชั้นเลิศนะแก้กรรมนะอันนี้ผู้ใหม่ นะ อันนี้ตามดูจิตสาธยายธรรม และจะทำไปเรื่อยๆ โยมจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภพภูมิ ให้แผนผังสามสิบเอ็ดภพภูมิอะไรนี้อรรถกถาไม่ใช่พุทธวจนะ ให้พระเคลียร์แล้ว กำลังเดี๋ยวจะทำเป็นเล่มมาอย่างนี้นะให้โยมได้อ่านว่า พระศาสดาจริงๆตรัสเกี่ยวกับภพภูมิไว้แค่ไหนอย่างไรบ้างเยอะพอสมควร นะ กำลังรวบรวมนะแล้วจะทำทำเป็นผังให้ทราบ รวบรวมอะไรอีกอภิธรรม อภิธรรมพระพุทธเจ้าบอกยังไง เดี๋ยวจะทำมาให้เป็นเล่มนะ ที่พระองค์ตรัสเองมีแค่สิบกว่าพระสูตรอันนี้คณะสงฆ์พระไพบูลย์เป็นคนไปเจอ นะ สแกนคำว่าอภิธรรมนี่หาเอออภิธรรมที่เรียนกันอยู่นะมันก็ไม่ใช่พุทธวจนะ เอ๊แต่อภิธรรมจริงๆมันคืออะไรนั่งหากันอยู่ต้องนานเพิ่งเจอเมื่อต้นปีนะ พระศาสดาตรัสไว้เองเลยนะเวลาพระศาสดาตรัสเรื่องอภิธรรมพระองค์จะพูดอภิธรรมอภิวินัยคู่กันมาตลอดเลยทุกพระสูตรเลย นะจะมีพระสูตรเดียวในสิบกว่าพระสูตรเนี่ยที่พูดอภิธรรมคำเดียวโดยไม่มีอภิวินัย ก่อนพูดอภิธรรมคำเดียวนี้ ได้พูดหมวดธรรมขึ้นมาอันหนึ่งคือสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่นะอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดมันคืออะไร โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นอภิธรรมในความหมายของพระศาสดาคือตัวโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด แค่นั้นเอง ครั้งแรกไปสแกนในภาษาไทยทั้งหมด ไม่เจอคำว่าโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดก็นึกว่า คำตัวคำพูดว่าโพธิปักขยธรรมสามสิบเอ็ดไม่ใช่พุทธวจนะ นั้นเวลาสแกนต้อง เช็คกับบาลีทุกครั้ง ไปสแกนไล่ในบาลีอีกทีหนึ่งเจอจนได้ เจอคำว่าโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดอยู่หนึ่งพระสูตรตัวพระสูตรนี้เอง นะ ก็เลยทราบว่าโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดมีรายละเอียดอะไรบ้างและเป็นพุทธวจนะและมันคือตัวอภิธรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดสอนอภิธรรมต้องเปิดสอนโพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ด นะ อ่า ไม่ใช่อย่างที่เรียนกันอยู่ทุกวันนี้อันนี้คือแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำที่สาวกปรุงแต่งขึ้น นะเพราะฉะนั้นถ้าเราสแกนพวกอะไร จิตเจตสิกอะไรอย่างนี้นะอย่างเจตสิกเนี่ยเขามีห้าสิบดวงแปดสิบดวงอะไรร้อยดวงอะไรอย่างนี้ สแกนหาในพุทธวจนะโยมจะไม่เจอ เจตสิกพระโตโต้เป็นคนสแกนไปเจอ มีทั้งหมดในบาลีที่เป็นพุทธวจนะมีเก้าคำหมดแล้ว นะ ไม่ต้องไปนั่งเรียนกันเป็นปีๆโยม นั่งท่องไม่กี่วันก็จำได้แล้ว นี่คือเจตสิกเก้าคำ เจตเจตสิกัมปิความรู้สึกในใจเจตสิกังเจตสิกังทุกขังความทุกข์ทางจิตเจตสิกังอาสาตังความไม่สำราญทางจิต อาภิเจตสิกานังจิตอันยิ่ง เจตสิกายะนะทุกขายะทุกขเวทนานะ ทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นในจิต เจตสิกาปิความเดือดร้อนแม้ทางกายแม้ทางจิต เจตสิกันจะสุขขังสุขทางใจเจตสิกาเนี่ย คำมันจะติดกันอย่างนี้คือปริลาหากายิกาวาเจตสิกาวาความเร่าร้อนแม้ทางกายทางจิต เจตสิกังปินะจะต่อกับคำว่าทุกขังทุกที่เป็นไปในทางจิต หมดแล้วโดยพุทธวจนะมีเก้าคำแค่นี้ นี่นี่คือคำพระศาสดาโยมโยมไปนั่งเสียเวลาเรียนในสิ่งที่คนแต่งขึ้นใหม่ ปรุงแต่งขึ้นเห็นไหม แล้วยากไหมยากโยมมานั่งจำแล้วโยมบอกว่าคำศาสดายากไม่ยากโยมไม่ยาก เก้าคำโยมนั่งจำไม่กี่วันก็จำได้ไม่ได้ซับซ้อนเป็นอาการทางจิตแค่นั้น วิญญาณที่เข้าไปเกาะอารมณ์ก็เรียกว่าเจตสิกอาการของจิต จบแล้วแค่นี้เจตสิก นะ อภิธรรมก็จบแล้ว นะคือตัวโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ด นะ ลงรายละเอียดก็ไปดูในพุทธวจนะว่าพระองค์ตัดสติปัฏฐานสี่ยังไงตัดสมปัฏฐานสี่ยังไงอิทธิบาทสี่ยังไงแค่นั้น เรียนแค่นั้นศึกษาแค่นั้น ง่ายกว่าเยอะนะอืม นะอริยสัจสี่นะ
ข้อถัดไปนะครับ ขอให้พระอาจารย์อธิบายคำว่าขันธ์ห้าโดยละเอียดพร้อมยกตัวอย่างเวลาปฏิบัติครับ
ขันธ์ ขันธ์ห้า เวลาปฏิบัติอ๋อ <coughs> ก็ เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ย นะ เมื่อเช้านี่เอง พาโยมก็นั่ง สมาธิแล้วก็ โยมก็บอก จิตดิฉันนะคิดแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลย อืม นี่จิตมันไปงั้น เราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหม อ่าเพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ย ลมคืออะไร ลมคือรูป พระศาสดาตรัสไว้เอง พระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออก นั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะ ลมคือกายเพราะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะ โยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตติได้เลย ไม่ต้องอย่างอื่น เพราะนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลม นะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะอ่า นั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิจารณาธาตุดินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้ นะ และเรียกว่าผู้นั้นกำลังทำความเพียรเผากิเลส โยมอยู่กับลมนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะ เพราะนั้นโยมรู้ละ รู้จักละลมคือรูป นะ จากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีต ความจำได้หมายรู้พระเจ้าเรียกอะไรสัญญา เห็นนะ สัญญาเกิด เวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจ แล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญาโยมเพลินไปสักหนึ่งนาทีโยมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับ ลมจะเกิด รูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เอง เห็นไหม พระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัปพลี อาหารสี่ตั้งแต่กัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร แล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ ใครเห็นแค่นี้ อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เอง นะ โยมรู้จักอะไรรูปสัญญา ดึงมาลมสักพัก ไปคิดอนาคต สังขาร ดึงกลับมา รู้ลมสักพักหนึ่ง ไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจอีกแล้วดึงกลับอารมณ์ นะ จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ วิญญาณขันธ์จะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคน เห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเรา ซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลย เห็นนะ มันแปลกไหมมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดา ไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขาร ไม่รู้ความหมายแห่งเวทนา นะก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา พระตถาคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมี ไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มี นะ เรามีอยู่หมดเลย เพราะนั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสนอธิบายต่อไม่ได้ โยมจะหมดคำพูด หมดบัญญัติที่จะใช้ เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำนะ พระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไร ไปทีละเรื่องทีละราวจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับ ใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมด ได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดาไม่มีไงโยมไม่มี พระองค์จึงบอกอย่าฟังคำคนอื่นฟังคำตถาคตคนเดียว นะ เพราะนั้นถ้าโยมไม่ฟังคำคำตถาคตหมดสิทธิ์เลย โยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนาะ แล้วบัญญัติศาสดาไม่ยากเกินไปมันคือความความจริงยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหน ใช่ไหมพุทธวจนะ นี่เป็นอย่างนี้นะ เพราะนั้น ตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันธ์ห้า วิญญาณคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกวิญญาณ เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมเลยทั้งชีวิต ถ้าโยมเจอพระศาสดาสอนเรื่องคำบริกรรมเอาพระสูตรมาให้อาตมาดูด้วยอาตมาจะเปลี่ยนคำสอนเดี๋ยวนี้ นะ แต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหม อ่าใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามพระศาสดากันเดี๋ยวนี้เลยโดยอาศัยตำราเดียว นะ คือบาลีสามรัฐและตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมแลกกันไหมอ่าอาตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอาตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้ามาเลยถ้าโยมเจอว่าศาสดาเจ้าชายสิทธัตถะเคยสอนคำบริกรรม งัดพระสูตรมาเลยใช่ไหมอ่า แล้วเรามาเปลี่ยนกัน นะอ่าเพราะนั้นถ้าเคยสอนอ่าสารีบุตรท่องคำบริกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทำกัน ก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่ ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วต้องจำอย่างขึ้นใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคำบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิด โยมนั่งคิดคำบริกรรมตลอดคิดตลอดเลย พระพระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับสงบหยุด เข้าใจไหมอ่าในอานาปานสติสูตร นะ นี่ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่ง จน รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไป พอจิตตสังขารระงับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต นะ อ่า จะเข้าก้าวเข้าไปสู่จิตตานุปัสสนา เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุม โยมโฟกัสไปที่ลมหายใจ จะเป็นกายานุปัสสนา และทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะ พระศาสดาอธิบายเองเลยว่า รู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงค์บริบูรณ์ยังไงวิมุตติเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหม แล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์ แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนา พระองค์ใช้บทพยัญชนะว่าเราไม่กล่าว นะ อานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้รู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะ นี่เป็นเหตุผลง่ายๆทำไมพระเจ้าไม่เคยสอนคำบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้ นะ สาวกมาแต่งเองเรื่องคำบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเอง นะในยุคหลังๆเพราะนั้น ถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาและเธอกำลังทำความเพียรเผากิเลส แต่ถ้าใครเห็น ความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน จิตที่กำลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับ ปั๊บไปไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้น คนนี้จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน นี่ เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ สลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรม เห็นไหม อาตมายืนยันโดยคำพระศาสดาตลอด ไม่มีคำสาวก นะไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอา พระศาสดาอันดับหนึ่งเก่งที่สุด นะ <coughs> นั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่า ใครจะพูดขัดจากนี้ คุณน่ะต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนคำพูดใช่ไหม พระศาสดาพูดมาก่อนคุณ สองพัน กว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนของศาสดา นะอ่าไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเอง นะ ก็ได้ครบละมั้ง